สอนเกาหลีให้เรียนรู้มาเลยกระชุ่มกระชวยแล้วถือเป็นมากระชุ่มกระชวยแล้วมา โหลายสวยว่ะ ลายเท่เว้ย มึงมีเป็นกูก็มีเหมือนกันอ่ะ กูชุ่มกระชวยเลยกูทำมา2 เดือนกูคุ้มแล้ว
목표물이 포착되었습니다.
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันไม่ ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดันมา
제한 시간 내에 완전
ที่พายุดันมาผมพร้อมซัดหมดละมา ผมลืมเปิดเสียงอีกแล้ว นั่นแหมอยู่ข้างในข้างในอยู่ข้างในใกล้ใกล้ เอ๊ะ เอ๊ะ มา โอ้โห มาดิเมื่อกี้ดันใช่ไหม ไปหามุมยิงดีๆ ดันมา มา ดันมา มาอีกมาอีกดิมา มีเปล่ามาดิ
폭탄이 설치되었습니다.
มาดิ ไม่ตาย มาอีกดิเอาเปล่า มาเปล่า มาดิ มาดิ โอ้โหระเบิดผมแฟลชไปก่อน มาอีกแน่ วิ่งกลับก่อน ได้ตัวหนึ่งมาดิ มาดิ
폭탄이 설치되었습니다.
BC โดยผมยิงอย่างเยอะ
아군이 승리하였습니다.
ก็ให้มันจำพวกนี้ไม่ได้ มาดิ เฮ้ยเหลือ3ตัวเองไง โอ้โหมองไม่เห็นเลยอุ้ยเชี่ย
아군이 패배하였습니다.
ยิงไอ้ตัวนั้นไม่โดนเลยตัวนั่งที่นั่งตรงเนี้ยยิงไม่โดนเลยฮะไม่เห็นฝุ่นเลยไกลจัด มาดิ มาดิมา ซัดหน่อย ตัดมาดิ
폭탄이 설치되었습니다.
สวย เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย ชนะแล้วโอเค ไอเป็นชิวๆแสนวิน
미 션 완료.
ได้มา 2 เดือนเสียเงินไปเงินหนึ่งได้มา 2 เดือนถือว่าโอเคนะ
아군 이 승리하 였습니 다.
สวัสดี ผมแล้วผมโดนเตะแน่เลยดูทรงแล้วนะเราดูเนี่ยเราดูจบเกมพอแล้วมันช้าจังหวะมันวิ่งช้ากว่ามันแล้วไม่ทันแล้ว ก่อนหน้าจอจะมาไม่โคตรนาน เอามาดิ มัน โอ้โห เยอะชิบหาย เนี่ยแม้ผมพับจอผมวิ่งไม่ทันแล้ว พับจอวิ่งไม่ทันแล้ว
아군이 패 배하였습니다.
แล้วพับจอ เดี๋ยวลงกลางเลยคราวนี้ลงกลางไปซัดมันเลยตรงกลางอะ ดูว่าได้กี่ตัว ต้องซัดตัวสไนก่อน ไม่รู้ทันป่ะนะแต่ผมจะไม่ปาระเบิดนะไม่งั้นไม่ทันเปลี่ยนปืนไม่ทัน เนี่ย มาเด้ นี่อะ มาเด้ แตก ตาย เออมาดิ
아군이 승리하였습니다.
หัวร้อนห้องนี้เหมือนห้องจะเป็นห้องฟรีไงมันมีปืนคู่ด้วยถ้าห้องไหนมีปืนคู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นห้องฟรีครับเล่นได้ แต่ถ้าห้องไหนไม่มีปืนคู่ก็จะเล่นไม่ได้ต้องดูอีกทีหนึ่ง นี้จับจะเป็นแม่งเลยเหี้ย เดินเป็นคู่ยิงครับ มาดิ เอาอ่ะเป็นคู่มึงอะฮะ มา หาย ร้อนว่ะร้อนว่ะแม่งเจอปืนคู่สัตว์ ตายไปดิเอาป่ะ มาดิมา อุ้ยนึกว่าคนเชี่ยสเปรย์ แตก
아군이 승리하였습니다.
Sound resumed.
ทำไมเกาหลีมันถึงไม่ตีล่างกันวะ
PSG
สวัสดีคุณสันติภาพครับ ได้ครับคุณสายชนฮะก็เปลี่ยนไอดีได้ครับ
ผมว่ามันกลัวโดนระเบิดเว้ยเวลาออกล่างแบบอาจจะวางไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ แต่มันเป็นจุดอ่อน
เอาใหม่เมื่อกี้พี่เป้ได้แฟดออกปะ
ได้แฟด
เออพี่เป้แฟดออกแล้วออกใหม่ดิเดี๋ยวผมแฟดอีกลูกนึง
ได้ ที่แฟดแล้ว
5 นัดพอ กองอย่างเยอะเป็นกระสุน โอเคหมดละจบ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 
아군이 승리하였습니다.
ไอ้ยังแปดไม่มีเลยไอ้ยังแปดไม่มีไอ้เขาเอาเกาหลีมันเอาไขกุญแจออกไปแล้วอ่ะหมดซีซั่นมั้งออกไปแล้วก็เลยอดไขกุญแจเลยไม่มี M8 เล่นเลยปกติจะมี M8 เล่นครับไม่ไขกุญแจนะ เออเอาดิ ว้าว เกือบหมด <laughs> จบเลยปืนแจ้งเกิด ร้อนว่ะ สวยจบ จบ จะเป็นคู่หงอยเลยจะเป็นคู่อ่ะเดี๋ยวผมยิงเป็นหงอยเลยสองดอกสองดอกแดงอ่ะเจอผมยิงก็ดิ ตัด เมื่อกี้ด่าเมื่อกี้อย่างห้าวเลย
User disconnected from your channel.
ด่าเมื่อกี้วัดกูสุดเลยอ่ะสไนอ่ะแบบว่า วัดกูสุดแหละ เออไปดิ
아군이 승리하였습니 다.
สัตว์ 2,500 ไป12,000 25,000